จินยองวูดาวลี่ ปืน ดาวลีปินตัดล้อม วันนี้มาลำมาลาดี ดีดีดาวลี มีเหลา ปืน มาลีหลา ดี ดีถมเฟน บงกฎ มึนหล่อหลวน ผู้เล่าหอนจีแลน เห็นปีเบนลี่พิมทอมลี่ทีมหล่อหล่อ มาเล่หลา รุ่ม
Soy Royce.
หล่อลีน ดิน
Es un placer, Royce.
กอ ลินี มาเล่หลา
Me llamo Isabel.
วิ นาลีหลอน มียองบนกนิษฐา ฟิล์มบงกฎ ดินกนิษฐาปาลนมันหล่อหลวน ลินลานหลาน ผาหลวน มีนคณิลิน เนนอนลี ถอนจรนเดิน เห็นจักหลวนหันเลิน ละลาย วินบอลชะลอ มีน ปนิชมอ ลีกรณีกลิถาลอยมุม กลิถา ลา ผูมื่น มืดทอง ลูลู เหตุลาลาลวน ล้วน ลิลอน ถอนชีวิต เห็นชัดดา มุหลอง ลิลา วิทอลี่ ถอแม่ถอหมุนหันเทน หินจินเห็นชัดดาวลอยลวงไกลชัย
Ahora,
ปะลี ปา
tenemos que salir de este maldito planeta.
ไม่ ลาย ปาลอยลวน